เลยเนาะ
นี่ครับ คือการตำน้ำพริกของคุณลินดา ศิลาเนียม <laughs> ดูหน้าคนตำ
ดูขี้มูก
เออ กล้องนี้มันปรับแสงได้นะ ขนาดที่มืดมันนั่นได้ เปิดไฟได้ไหม นี่ ได้มองเห็น ตอนนี้ใส่มะนาว ปึ๊บ น้ำปลาครับ น้ำปลา ปิดยี่ห้อไว้ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ น้ำปลาสามเหยาะ โอ้ แต่มันก็ทำยากเหมือนกันนะ ทำคลิปนะ
นะ
ทำยากเหมือนกันนะ ถ้าคนไม่ตั้งใจทำ
เขาไม่ทำอะไรหรอก เขาก็ทำได้ โอ้ กะปิเยอะไปหน่อย กะปิเยอะไปหน่อย
ดูซากเลย ใส่น้ำปลาล้างครก ครกวนๆ เสร็จแล้วน้ำพริก เอาโชว์หน่อย โชว์หน่อย โชว์ให้เห็นหน้าหน่อยดิ ยังไม่เห็น ยก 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 ชิม
อร่อย ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวอ่ะ เติมมะนาว เดี๋ยวต่อไปอะ หัดเอา อัดคลิปไว้หัดทำส้มตำ เอามาตั้ง เสร็จ